เจ้าจิ้นส้มที่น้องเบนเนี่ยมานะเจ้าเนาะ
กินได้แล้ว
นี่เจ้ากินได้ละ นี่เจ้า ใส่พริกเนี้ยเนาะอุตสา โลนะเจ้าเทเข้าใส่เจ้า น่ากินเลย สวัสดีเจ้ามาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้าวันนี้น้องเบญจะมาเนี่ยจิ้นส้มนะเจ้านี่ด้วยการที่จะใจหมูประมาณสามกิโลนะเจ้า หนังหนึ่งกิโลเจ้าหนังหนึ่งกิโล ส่วนข้าวนะเจ้าจะใจข้าวเหนียวก็ได้นะเจ้าหรือข้าวเจ้าก็ได้นะเจ้า คือเขาเอาข้าวนะเจ้าข้าวที่เขานึ่งสุกแล้วนะเจ้าเอาไปล้างน้ำนะเจ้าหรือว่าหุงเป็นข้าวหุงข้าวเจ้าเนี่ยเจ้า เขาก็ แบบว่า หุงเสร็จแล้วนะเจ้าก็ไปล้างน้ำให้มันสะอาดนะเจ้าเนาะล้างว่าแบบสักประมาณ สี่ห้ารอบนะเจ้าจนกว่าน้ำยางของข้าวจะหมดไปนะเจ้าแล้วก็ อันนี้เนี่ยเจ้า มีกระเทียมนะเจ้ากระเทียมก็คือเขาจะต้องตำให้มันละเอียดนะเจ้าเนาะ นี่กระเทียมนะเจ้าเนี่ยน้องเบญจะเนี่ยที่ส้ม แล้วก็หนังนะเจ้าหนังนี่น้องเบญจะซอยบางๆนะเจ้าเนาะ นี่เจ้าหนังนี่น้องเบญจะซอยเองนะเจ้าทำเองทุกอย่างคือซอยบางๆหนังนี่เขาจะต้องเอาไปต้มให้ก่อนนะเจ้าต้มทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยแล้วเขาก็มาซอยบางๆนะเจ้าแล้ววันนี้น้องเบญจะมาเนี่ยจิ้นส้มกินเจ้า น้องประพันธ์น้องชมพู่นะเจ้าอยากกินจิ้นส้มวันนี้ก็เลยจะมาเนี่ยนะเจ้าเนาะ อย่างแรกนะเจ้าเขาก็เอาหมูหมูที่เขาจะใจนะเจ้าส่วนแรกนะเจ้าของหมูที่เขาจะใจก็คือจิ้นขาก็ได้หรือจิ้นสันก็ได้นะเจ้า ถ้าไข่ฮื้อล้ำนี่เขาจะต้องใจจิ้นสันนะเจ้าเนาะสันหลังนะเจ้าของหมู แต่ถ้าเขา เอามีเขาก็ใจจิ้นขาก็ได้นะเจ้า อย่างแรกก็คือเขาจะเอา เนี่ยเจ้าเนาะ เกลือ เกลือนะเจ้า เกลือเข้าใส่ก่อนนะเจ้า นี่เจ้าใส่ประมาณ
ตอนแรกเขาจะใส่เกลือประมาณสามถึงสี่จ้อนก่อนนะเจ้าเนาะบ่ต้องใส่หลายเตี้ยนะเจ้าเดี๋ยวมันจะเค็มเจ้าหมูที่น้องเบนใจวันนี้ก็คือหมูสามกิโลนะเจ้าแล้วก็ หนังหมูหนึ่งกิโลเจ้าส่วนข้าวที่น้องเบนใจวันนี้ก็คือข้าวเจ้านะเจ้าที่หุงเสร็จแล้วนะเจ้าแล้วก็ไปล้างน้ำนะเจ้าตักมาสองทัพพีเจ้าเอายางของข้าวออกให้หมดนะเจ้าตอนนี้น้องเบนเอาเกลือเข้าใส่แล้วก็ฟันฟันเสร็จแล้วแล้วก็เอาหนังหมูเข้าใส่นะเจ้าเนาะกวนผสมกันเลยเจ้าฟันให้มันเข้ากันเลยนะเจ้าขยำให้มันเข้ากันนะเจ้าเนาะ สูตรของน้องเบนนี่นะเจ้าน้องเบนจะทำกินเป็นประจำนะเจ้าเพราะว่า น้องเบนอยู่เกาหลีจิ้นส้มมันแป้งขนาดเลยนะเจ้าแล้วก็เวลาซื้อก็ได้น้อยเดียวนะเจ้าน้องเบนก็เลยย่าเอาคนเดียวนะเจ้า เวลาการย่าจิ้นส้มทุกครั้งนะเจ้าเราจะต้องใส่เกลือให้มันพอดีนะเจ้าถ้าเราใส่เกลือจางเกลือไปนะเจ้ามันก็จะเหม็นตื้อนะเจ้าเนาะ
หมูถ้าไข่ให้เออจิ้นส้มถ้าไข่ให้ล้ำนะเจ้าจิ้นส้มถ้าเอาไข่ให้ล้ำต้องใส่หนังหมูนักๆนะเจ้าเนาะ นี่
หลังจากนั้นเราก็จะเอากระเทียมเข้าใส่นะเจ้า
จะเอากระเทียมนะเจ้าเนาะกระเทียมที่เขาตำมาใส่เจ้านี่กระเทียมนะเจ้าเขาจะใส่คือมันพอประมาณนะเจ้าเนาะกะเขาก็กล้าเอานะเจ้าถ้าใครฮื้อล้ำก็ใส่หลายๆน้อยนึงนะเจ้าส่วนเกลือนะเจ้าการเนี้ยจิ้นส้มนะเจ้าถ้าเฮาอ่ะใส่เกลือน้อยมันจะจางเกลือนะเจ้าแล้วมันจะเหม็นตื้อได้นะเจ้าเพราะฉะนั้นเวลาเฮาเนี่ยเฮาจะต้องชิมตัวนะเจ้าถ้าจางเกลือเฮาก็เติมเกลือนะเจ้านี่เจ้าเสร็จแล้วเราก็จะใส่เข้าไปนะเจ้าเจ้าโหวันนี้ยากนักขนาดเลยตีเกาหลีอากาศมันมาข้างมันมันเย็นนะเจ้ามันก็จะน้ำส้มเนาะเขาก็จะใส่ข้าวหลายน้อยแต่ถ้าบ้านเขาเมืองเมืองไทยอากาศมันร้อนหลายเขาก็ก็ต้องใส่ข้าวหลายก็ได้แต่เจ้าถ้าใส่ข้าวหลายมันก็จะเปรี้ยวเร็วนะเจ้ามันก็จะส้มเร็วแต่ที่จิ้นส้มที่น้องเบนเนี่ยเนี่ยจะประมาณสมมติวันเนี้ยวันนี้นะเจ้าเพิ่นผูกนี่ตอนตอนมาตอนก็กินได้แล้วเจ้าวันสองวันก็กินได้ทันทีเลยนะเจ้าบางคนบอกว่าเนี่ยจะได้ทำไมจิ้นส้มมันถึงเขียวเนี่ยแล้วอีกวันหนึ่งมันเขียวนะเจ้าคือเขาอาจจะทำนะเจ้าเนื้ออาจจะบะสดแต่แล้วก็เห็นย่างก็คือมันจางเกลือนะเจ้าสีมันก็เลยสีของเนื้อมันก็เลยออกเขียวนะเจ้าเขาก็เลยต้องพยายามใส่เกลือให้มันพอดีมันจับนะเจ้าเนาะถ้ามันจับแล้วมันก็จะบะจะบะเหม็นตื้อนะเจ้าแล้วมันก็จะบะเขียวเจ้าน้องเบนจะเป็นคนเนี่ยตลอดเลยนะเจ้าจิ้นส้มเพราะว่าน้องเบนอะมักกินจิ้นส้มแล้วไปซื้อมันได้น้อยนะเจ้ามันบ่พอกินแล้วก็สูตรเนี่ยเจ้าน้องเบนก็ได้มาจากอีแม่อย่างสอนมานะเจ้าเนาะเนี่ยกินตั้งแต่น้อยนะเจ้าเขาจะจิ้มเขาก่อนตัวกี่นาทีละ
สี่
อืมพอดีนี่เจ้าสิ่งโอ้นักไปพอสิ่งสำคัญห้ามลืมนะเจ้าที่ขาดเนี่ยที่ส้มลำก็คือผงชูรสเราจะใส่ประประมาณนี้นะเจ้าเนาะน้องเบสจะบ่ใส่หลายนี่เพราะว่าเนื้อมันหวานอยู่แล้วนะเจ้า
โหนัก
เราจะต้องฟันให้มันเข้ากันนะ ฟันมัน
สดๆอีกอะ
เออกระจิ้มมันต้องจิ้ม
มาเดี๋ยวนี้ได้เลยอะไม่ใช่ไม่ใช่พริกอะ
อืม เออ จางเกลือหรือพอดีแล้ว
สำหรับผมอะโอเคละ
มาเค็มพอดีเลยใช่ไหม
อืม นัวๆแล้ว
ทำไมเออ มันจะบูติดมือเนี่ย
โอ้หม้อเหรอครับ
ฮะ วันนี้ที่ส้มล้ำแหละ
หม้อ อืม
ก็จะมือน้องเว้นเนี่ยที่ส้มกับตันได้นี่จะภาษาบอกว่าล้ำแล้ว
อยู่ที่หมู
แม่นบ่วะตัว วิธีการปรุง
ไม่ใช่มันอยู่ที่ที่คนลาบ
เออเจ้าขาว
ลงข้าว
นี่เจ้าเสร็จแล้วเราก็จะจิ้นส้มเข้าใส่ถุงยางพลาสติกนะเจ้าเนาะแล้วก็มัดให้มันแน่นๆนะเจ้าห้ามให้อากาศ เข้านะเจ้าเวลาน้องเบนห่อจิ้นส้มเสร็จแล้วน้องเบนก็จะเอาพริกนะเจ้าพริกดิบที่น้องเบนเก็บในสวนมาใส่สักเม็ดสองเม็ดนะเจ้าใครชอบหลายก็ใส่หลายได้เจ้า
น่ากินเลย นี่เจ้าตอนนี้จิ้นส้มน้องเบนกับเซตแล้วนะเจ้าเนาะที่น้องเบนย่านะเจ้าวันพุธตอนพักเที่ยงนะเจ้าก็สามารถกินได้เจ้าเนี่ยวันนี้นะเจ้าพรุ่งนี้ก็ส้มแล้วเจ้าสามารถกินได้เลยนะเจ้าเก็บได้เอาออกไว้ข้างนอกประมาณสามวันแล้วถ้าที่ส้มเหลืองส้มแล้วก็ถึงจะเอาใส่ตู้เย็นนะเจ้า ถ้าเฮาต้องออกไว้ตั้งหนองมันส้มแต่แต่นะเจ้าแล้วก็ถึงจะใส่ตู้เย็นนะเจ้าคลิปนี้น้องเบนก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้ายังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปให้จิมเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีเจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเจ้าฝากแชร์คลิปให้จิมเจ้าจิ้นส้มที่น้องเบนเนี่ยมานะเจ้าเนาะ
กินได้แล้ว
นี่เจ้ากินได้ละ
เหมาะ
สีสวยขนาดเลยนะเจ้าเนาะ
กินเลยเนี่ย
นี่เจ้า ใส่พริกเนี้ยเนาะอุตสา
อือหือ
นี่เจ้าน้องเบนทำเองนะเจ้าจิ้นส้มนี่เนาะ สี นี่เจ้าเนี่ยเป็นถุงเลย นี่ครับ กินได้หมดแล้วนะเจ้าย่าแค่ตะวานะเจ้าแฮมวันหนึ่งก็กินได้เลยนะเจ้าถ้าเอาย่าตอนเย็นนะเจ้าประมาณสักเที่ยงบ่ายโมงก็กินได้แล้วเจ้า
คลิปนี้น้องเบสก็ฝากทุกคนแชร์คลิปให้จิมเจ้าเนาะถ้าใครอยากทำตามลองเอาไปทำดูเจ้าง่ายๆเจ้าการยาจิ้นส้ม